สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงรวิภาคงไข่ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม วันนี้จะมานำเสนอวิจัยเรื่องการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุ เรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้การสอนร่วมมือแบบ ที จี ที ทีมเกมทัวร์เมนต์ของนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม วัตถุประสงค์นะคะก็คือ หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ของคะแนนทดสอบก่อนเรียนกับคะแนนทดสอบหลังเรียน ในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุ เรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้การสอนร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที ของนักเรียนชั้นระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุ เรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้เทคนิคการสอนร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ก็คือผู้วิจัยค้นคว้าข้อมูลอันประกอบด้วยแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือการสอนร่วมมือแบบเทคนิค จี จี ที นะคะ ก็คือให้ผู้เรียนนะคะ มีการสลับกลุ่มผู้เรียนเก่งกับผู้เรียนเรียนอ่อนนะคะ ตัวแปรอิสระการสอนร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที เรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ ตัวแปรตามผลสัมฤทธิ์ของการเรียนในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาธุรกิจสถานพยาบาล ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จำนวน หนึ่งร้อยแปด คน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง ห้อง สองทับหนึ่ง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จำนวน สิบหก คน โดยการเลือกแบบเฉพาะเจาะจง การเก็บข้อมูล ผู้วิจัยใช้วิธีการเก็บข้อมูลมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ วัดผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุเรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้การสอนร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ความพึงพอใจในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุเรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้การสอนร่วมมือเทคนิค ที จี ที ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ภาพหลักฐานการสอนนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเตรียมเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการเรียนการสอนเรื่องการวัดสัญญาณชีพนะคะ สอง ผู้สอนนะคะ เตรียมซ้อมการวัดสัญญาณชีพ สาม นะคะ ผู้สอนสาธิตการวัดสัญญาณชีพ แล้วก็สี่ นักศึกษาให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการวัดสัญญาณชีพ ต่อไปนะคะ ผลการวิเคราะห์ตารางที่หนึ่ง คือการแสดงเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา ด้วยการสอนความร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที นะคะ คะแนนก่อนสอบไม่ผ่าน สิบสี่ คน ผ่าน สอง คน ผลสัมฤทธิ์คือไม่ผ่าน ต่อไปคะแนนทดสอบหลังเรียน ไม่ผ่าน สาม คน ผ่าน สิบสาม คน ผลสัมฤทธิ์คือผ่าน จากตารางที่หนึ่งพบว่าการวิเคราะห์การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ด้วยการสอนแบบเทคนิค ที จี ที นักเรียนมีคะแนนก่อนเรียนไม่ผ่าน สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นักเรียนมีคะแนนก่อนเรียนผ่าน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ และนักคะแนนหลังเรียนไม่ผ่าน สาม คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดห้า นักเรียนมีคะแนนหลังเรียนผ่าน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ตารางที่สอง แสดงผลการสำรวจความพึงพอใจในการเรียนของนักนักเรียน โดยใช้เทคนิค จี จี ที จากตารางนะคะ พบว่าวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักเรียนโดยใช้การสอนร่วมมือแบบเทคนิค ที จี ที มีร้อยละภาพรวมเท่ากับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งสอง เมื่อพิจารณารายข้อเรียงลำดับค่าเฉลี่ยจากมากไปน้อยได้แก่ ใบงานมีความเหมาะสมและการจัดการเรียนการสอนแบบเทคนิค จี ที มีความเหมาะสม รองลงมาได้แก่ความพึงพอใจของภาพรวม เท่ากับ ห้า และเนื้อหามีความเหมาะสม และแบบทดสอบมีความเหมาะสมเท่ากับ สี่จุดเก้าสาม สรุปผลการวิจัย ผลการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาการดูแลผู้สูงอายุเรื่องโรคต่างๆในผู้สูงอายุ โดยใช้การสอนร่วมมือแบบ ที จี ที ของนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาธุรกิจสถานพยาบาล ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห สิบห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้นได้จริง และนักเรียนมีความพึงพอใจในวิธีการสอน วิชาการดูแลผู้สูงอายุด้วยวิธีการเรียนการสอนร่วมมือแบบ ที จี ที ทีมเกมทัวร์เมนต์ มีร้อยละภาพรวมเท่ากับ เก้าสิบหกจุดหนึ่งสอง ข้อเสนอแนะ ผู้สอนจะต้องอธิบายวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ ใช้วิธีการเรียนการสอน ร่วมมือแบบ ที จี ที ให้ผู้เรียนได้เห็นความสำคัญเพื่อให้เกิดการร่วมมือกัน สอง ในขณะจัดกิจกรรมการเรียน วิธีการเรียนการสอนร่วมมือแบบ ที จี ที ผู้สอนต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียน และตอบข้อสงสัยของผู้เรียนที่มีปัญหาเพื่อเป็นการเสริมความรู้เพิ่มเติมให้แก่ผู้เรียน สาม ควรนำรูปแบบและกระบวนการวิจัยในครั้งนี้ไปทำวิจัยเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาอื่น ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงรวิภาคงไข่ อาจารย์ประจำสาขาธุรกิจสถานพยาบาล วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยาม ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ